ใครที่เป็นสายหม่าล่าเลเวอร์ต้องปักพิกัดมาที่นี่เลย อี้จาสุกี้หม่าล่าสาขาลาดกระบัง ที่เขาเนี่ยมากับโปรบุฟเฟ่ต์หม่าล่า 209 บาทเท่านั้นเอง หรือว่าจะเลือกแบบอาลาคาร์ทก็ได้นะ เริ่มต้นแค่ไม้ละ 5 บาท แถมที่นี่มีเมนูเยอะมากๆเลยให้เลือกถึง 90 เมนู หรือว่าจะเป็นน้ำซุปที่เขาเนี่ยเคี่ยวเองวันต่อวันสูตรพิเศษของทางร้าน ก็มีให้เลือกถึง 8 อย่าง แถมน้ำซุปหม่าล่าของที่นี่เนี่ยนะ เป็นสูตรต้นตำรับที่ส่งตรงสูตรลับมาจากเสฉวนเลย บอกเลยว่าฟินทุกอย่างอร่อยทุกคำ ด้วยน้ำซุปที่เขาเข้มข้นเนี่ยนะ เข้าถึงกับทุกอย่างที่ลงในหม้อ แถมทุกอย่างที่อยู่บนสายพานเนี่ยนะ รู้สึกได้เลยถึงความสดใหม่ มาถึงคิวของน้ำจิ้มนะ บอกเลยว่าสัมผัสเนี่ยดีมากๆเลย มีทั้งสูตรของทางร้านหรือจะปรุงเองก็ได้ เพราะเขาเนี่ยมีให้เลือกเยอะมากๆ และความพิเศษของสาขานี้นะ ก็คือเขาไม่ได้มีแค่สุกี้ แต่ว่าเขาเนี่ยมากับเตาปิ้งย่างอีกด้วย ไม่ต้องเลือกเลย เพราะเราเนี่ยสามารถกินได้แบบ 2 in 1 ไปเลย บอกเลยว่าใครที่จะมาที่ร้านเนี่ยสามารถมาแบบเป็นแก๊งได้เลย ไม่ว่าจะเป็นสายหม่าล่า สายสุกี้ สายปิ้งย่าง ที่นี่ก็คือครบ ไม่ต้องเถียงกันแย่งร้านเลย แถมที่ร้านยังเปิดตั้งแต่ 11 โมงถึงเที่ยงคืนอีกด้วย อยากให้ทุกคนมาสัมผัสความสดใหม่ ความอร่อย ความสนุก และความถึงเครื่องของหม่าล่าที่นี่กันเลย ปักหมุดมากันได้เลยที่อีจ้าสุกี้หม่าล่าสาขาลาดกระบัง